เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้วค่ะ ตับไก่ผัดหัวหอม อร่อยทำง่ายไปทำกันเลย หอมใหญ่ ต้นหอม เครื่องตำวันนี้นะคะ ก็จะมีพริกสด พริกไทย รากผักชี กระเทียม ตับไก่ที่เราล้างเรียบร้อยแล้ว ไปผัดกันเลยค่ะ น้ำมัน เครื่องตำเอาลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดได้ที่แล้วเราก็จะใส่ตับลงไปค่ะ เราจะไม่เติมน้ำเลยนะคะ ใส่ตับลงไปแล้วเบลจะไม่เติมน้ำลงไปนะคะ จะผัดแห้งๆแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ วิธีนี้จะทำให้ตับของเราไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ ผัดแห้งๆแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาเริ่มจะสุกนะคะ เริ่มจะสุกแล้วเราก็จะปรุงรสกันเลยค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงปรุงรส น้ำตาลทรายนิดหน่อย คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันแล้วนำฝาหม้อมาปิดไว้เลยค่ะ ตอนนี้เขาก็สุกแล้วนะคะ ตับไก่ เราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ไม่อยากให้เขาสุกมากนะคะ หอมใหญ่ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกรอบนึงค่ะ ให้หอมใหญ่ของเราเนี่ยสลดลงเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เติมต้นหอมผักชีลงไปได้เลยค่ะ ตามแต่เพื่อนๆชอบเลย ของเบลชอบต้นหอมก็จะใส่แค่ต้นหอมนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตับไก่ผัดหอมหัวใหญ่ เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้ว